โลกเราทุกวันนี้ มีภัยมีอันตรายเกิดขึ้นอย่างมาก ภัยที่เกิดขึ้น อันตรายที่เกิดขึ้น ในหลักใหญ่ๆก็จะมีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือทุกข์ทุกขภัย อย่างที่สองก็พยะพยะภัย อย่างที่สามคือโรคหรือโลคะภัย ภัยทั้งสามประการมีอยู่คู่กับโลกนี้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ดีสัตว์โลกทั้งหลายก็ดี ย่อมที่จะ พบปะเจอเจอกับภัยต่างๆ อย่างเช่นเราเห็นความทุกข์ยากลำบากของมนุษย์เกิดมาแล้ว ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความทุกข์ ความยาก ความลำบาก มีให้เห็นอยู่มากมาย แต่มนุษย์ส่วนใหญ่เราเห็นทุกข์ เห็นความลำบาก แต่ไม่รู้จัก คือไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักภัย ไม่รู้จักความลำบาก อย่างนี้เรียกว่าไม่เห็นธรรม ถ้าเห็นทุกข์ เห็นภัยเหล่านั้นแล้วเข้าใจ อย่างนี้เรียกว่าเห็นทุกข์เห็นธรรม สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหลาย เกิดภัยทั้งหลาย เกิดโรคทั้งหลาย มีสาเหตุมาจากการเกิด เพราะการเกิดจึงทำให้เกิดภัยเหล่านั้น ถ้าไม่เกิดไม่มีการเกิดทุกข์ภัยโรคเหล่านั้นก็จะไม่มี ประการที่สองภัย ภัยเหล่านี้ เช่นภัยเกิดจากอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย โจรภัย เนี่ยเหตุเกิดอยู่ใกล้ๆเนี่ย เมื่อวานนี้มีการจี้การปล้นการฆ่าคนตาย โจรเขาเรียกโจรสองพี่น้อง อยู่แถวแหลมฉบัง แล้วหนีไปสระบุรีแล้วไปโดนจับได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าภัยเป็นโจรภัย คนมีทรัพย์ทรัพย์เนี่ยมันย่อมเป็นอันตราย อันตรายอย่างที่หนึ่งคือเกิดจากไฟไหม้ น้ำท่วม เกิดความเสียหายจากภัยพิบัติต่างๆ ประการที่สองถูกโจรแย่งชิงเอาไป ประการที่สามมีทรัพย์สมบัติเข้าของลูกหลานนำไปใช้จ่ายทำลายจนหมดสิ้น ประการที่สี่บางครั้งหน่วยงานรัฐพระราชายึดไปไปเป็นสมบัติส่วนกลาง เห็นบุคคลที่ไม่มีลูกหลานสืบสกุลก็จะถูกยึดไป นี่เขาเรียกว่าภัยเกิดจากทรัพย์สมบัติบุคคลทั้งหลาย พยายามแสวงหากันอย่างมากมาย แสวงหาแล้วก็เก็บไว้ รักษาไว้ ต้องคอยดูแลรักษาความทุกข์ความห่วงความกังวลก็เกิดขึ้น เพราะมีทรัพย์ นั่นจึงบอกว่าห่วงมีสามห่วง ห่วงที่หนึ่งปุตตังคีโว มีลูกเป็นห่วงพันคอ ภริยังหัตเถ มีภรรยาเป็นห่วงพันแขน ทะนังปาเท มีทรัพย์เป็นห่วงพันเท้า สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นห่วง ความเป็นห่วงเป็นความเป็นกังวลเนี่ยเกิดขึ้น มนุษย์พยายามแสวงหาทรัพย์อย่างมากมาย แต่หลังจากที่จบชีวิตลงไป ก็ไม่สามารถที่จะนำทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นไปได้ ทิ้งไว้บนโลกนี้ ทิ้งไว้เป็นสมบัติของโลก ทิ้งไว้อยู่บนโลก เรียกว่ามาคนเดียว เวลาไปก็ไปคนเดียว ไม่มีใครจะติดตามตนไปได้ สักอย่างก็ไม่สามารถที่จะนำติดตนไปได้ นั่นจึงบอกว่ามีทรัพย์มีเข้าของสิ่งต่างๆ ต้องทิ้งไว้บนโลก ตอนมีชีวิตอยู่ก็พยายามแสวงหา พยายามหาให้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีแล้วทรัพย์เหล่านั้นเรียกว่าเป็นเครื่องปลื้มใจ เป็นเครื่องสุขใจ เป็นเครื่องยินดีใจ พอใจ แต่พอทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นมีอันเป็นไป ถูกโจรภัยบ้าง อัคคีภัยวาตภัยบ้าง ลูกหลานทำลายบ้าง ก็ยังต้องมีความเศร้าโศกเสียดายเสียใจกับสิ่งเหล่านี้ ท่านเวลาสิ้นไปตาบางคนห่วง ห่วงจนถึงขนาดตายไปยังต้องไปเกิดเป็นผู้มาเฝ้าสมบัติเหมือนเรื่องในพระสูตร พ่อตายไปเป็นเศรษฐี ตายไปแล้วมาเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านเฝ้าทรัพย์สมบัติ อันนี้ไว้ค่อยได้เล่าเป็นเรื่องเป็นตอนอีกครั้งหนึ่ง นี่คือยกให้เห็น ดังนั้นคนโบราณเนี่ยจึงกล่าวไว้ว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คนที่เฝ้าทรัพย์ก็คือคนที่ห่วงทรัพย์บรรดามี แต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกให้ใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ เช่นเลี้ยงตัว เลี้ยงบุตรภรรยาเบาไพ่ให้เป็นสุข เลี้ยงเพื่อนฝูงบ้าง ทำพลีสงเคราะห์ญาติบ้าง ทำให้การถวายแก่หลวงมีเสียภาษีอากรเป็นต้นบ้าง เรียกว่าให้บริจาคทรัพย์ในส่วนนั้นให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกแก่สังคมบ้าง พระพุทธศาสนาท่านชี้แนวทางไว้อย่างนี้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าให้ใช้ให้ทำทั้งหมด แต่ก็ให้แบ่งทรัพย์ไว้เป็นส่วนๆ ใช้เป็นส่วนๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สุด เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นการกระทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์แก่คนอื่น ประโยชน์แก่ตนเองก็เรียกว่าประโยชน์ตน ประโยชน์แก่คนอื่นก็เรียกว่าประโยชน์ท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ทำประโยชน์ทั้งสองส่วน เพราะการที่มีทรัพย์ไม่ได้ใช้จ่ายทรัพย์เก็บเอาไว้ มันไม่มีประโยชน์ เมื่อมีทรัพย์เอาทรัพย์นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อเกื้อกูล ซ้ำยังเป็นหนทางแห่งการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญบารมีให้กับตนยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นนี่คือเป็นส่วนหนึ่งในการบรรยายในหัวข้อในเรื่องของทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับทุกท่าน ขอเจริญพร